สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หน่อยจะพามาเก็บผักกวางตุ้งที่ปลูกไว้ที่หน้าบ้านนะคะ ตอนนี้ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ ระยะเวลาหลังจากปลูกก็ประมาณ 40-45 วันนะคะ อันนี้เป็นกวางตุ้งดอกนะคะ พอน้องออกดอกก็สามารถเก็บไปทำอาหารรับประทานได้แล้วค่ะ กวางตุ้งแปลงนี้หน่อยใช้วิธีในการหว่านเมล็ดลงไปนะคะ ก่อนที่จะหว่านก็แช่เมล็ดกวางตุ้งไว้1คืน พอสายๆของอีกวันก็มาหว่านเมล็ดลงบนแปลงค่ะ แล้วใช้ฟางข้าวคลุมไว้อีกครั้งนะคะ จากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มชื้นค่ะ พอน้องกวางตุ้งของเราเริ่มแตกกิ่งก้านใบได้สักประมาณ 20 วัน เราก็จะมาฉีดพ่นฮอร์โมนไข่กันค่ะ น้องกวางตุ้งจะได้ขาวอวบและน่ากินค่ะ พอผักเริ่มงามก็จะมีแมลงมากัดกินใบนะคะ วิธีป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการฉีดน้ำส้มควันไม้ ช่วยไล่แมลงได้ดีทีเดียวเลยค่ะ การปลูกผักกินเองมีความสุขมากๆเลยค่ะ ได้กินผักปลอดภัยไร้สารเคมี สุขภาพดี สบายใจค่ะ